ไทยรายวัน สุคนชัยอารี ทหารไทย พร้อมปิดประตูไล่เขมรแดง คำสั่งแม่ทัพกองทัพภาคหนึ่งและสอง สั่งปิดด่านชายแดนไทยเขมรทุกด้านเพื่อความสงบเรียบร้อยที่อาจจะเกิดขึ้นได้ภายหลัง เพราะความพยองพองขนของสองพ่อลูกผู้นำกัมพูชา ฮุนเซน ฮุนมาเน็ต ลุแก่อำนาจมากไปแล้ว ด้วยความรู้สึกของเพื่อนบ้านที่เคยไปมาหาสู่กันด้วยรอยยิ้ม เราไม่อยากเห็นเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นกับพี่น้องเขมร เพราะมันคือความทุกข์ยากที่ทับถมเพิ่มขึ้นเกิดจากการใช้อำนาจของทั้งผู้นำเขมรแดงที่พูดจาภาษาคนไม่ตรงกัน ผู้นำกัมพูชาอยู่ๆก็อยากได้ใครมีแผ่นดินไทยขึ้นมา ความขัดแย้งค่อยๆแรงขึ้นถึงขั้นแตกหัก ต่างฝ่ายต่างหันมาจัดกำลังรบเตรียมทำสงครามที่ประชาชนทั้งสองฝ่ายเดือดร้อนตามมาแน่นอน มองเห็นอยู่คนเขมรหลายแสนคนที่ต้องเดินทางข้ามแดนมาทำงานในประเทศไทย ต้องรอก่อนหรือหยุดลงชั่วคราวจนกว่าสองพ่อลูกหันมาคุยกันให้รู้เรื่องก่อน ไม่เช่นนั้นชายแดนที่เคยค้าเคยขายได้เงินมาเลี้ยงชีวิตก็ต้องปิดตายต่อไป อาจจะถึงขั้นต้องจับอาวุธใช้กำลังรบจากเบาไปหาหนักหันเข้าหาฆ่ากัน สิ่งที่ตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่พ้น คือประชาชนเดือดร้อนอดอยากแร้นแค้นเพิ่มขึ้นในแผ่นดินเขมรนั่นแหละ ตามมาด้วยทหารบาดเจ็บล้มตายมากมาย แล้วค่อยหันหน้ามาพูดจาภาษาคนกันรู้เรื่องได้ก็สายเสียแล้ว พี่น้องเขมรลองหันมองมองเหลียวหลังดูสิ ในอดีตถูกนักรบนอกสายเลือดรุกรานฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนเขมรตายกันไปเป็นใบไม้ร่วงแทบไม่เหลือเชื้อสายเขมรที่รุ่งเรืองในแผ่นดิน โดยมีพระมหากษัตริย์เป็นโซ่ทองคล้องใจกันมายาวนาน มันเกิดขึ้นจากฝ่ายเขมรแดง ต้องการเข้ามายึดแผ่นดิน ขยายอำนาจในเขมรไว้ในกำมือจนสำเร็จปัจจุบัน เป็นผู้นำที่มีอำนาจรุ่งเรือง ร่ำรวยกันทั้งตระกูลหุ่น บนคราบน้ำตาของชนชาติเขมรที่แร้นแค้น ต้องหันมาพึ่งประเทศไทย กินอิ่ม นอนหลับได้ทั่วหน้ามายาวนาน บัดนี้มีนักรบเชื้อสายเขมรแดงที่เคยร่วมกันฆ่าคนเขมรล้างเผ่าพันธุ์มาก่อน ยังกระหายอำนาจคิดการใหญ่หมายรุกดินแดนไทยไปเป็นของเขมรแดง ถ้าพวกเขายังกระหายสงคราม ก็ต้องบอกกับพี่น้องเพื่อนบ้าน ชาวเขมรที่รักสงบไว้ล่วงหน้าได้เลย ที่นี่ประเทศไทย นักรบไทยคงไม่ถอยให้แม้แต่ก้าวเดียว หรือทหารเขมรแดงอยากลองของข้ามแดนเข้ามาได้เลย สุคนชัยอารี สืบจากข่าวรายงาน